โอเคมานอนหงายหัวอยู่นี่ขาอยู่นี่ นอนหงายเล่นท้องหน่อยนี่
สอบปากคำผู้กองสนบุคโล
นี่เป็นท้องล่างนะลองดู
ดูครับพี่
หัวอยู่นี่ขาอยู่นี่
นอนหงายเลยเหรอ
นอนหงาย ระวังมือระวังมือโอเค เจ็บข้อมือก็เล่นส่วนอื่นแทนนอนลงไปเลย รองเท้านี้เปื้อนบ่อยแล้วเนี่ยเพิ่งหายใช่ไหม โอเคช้าๆเอามือจับท้ายทอยไว้ห้ามใช้มือช่วยมือล็อกนิ่งๆหัวไม่ต้องยก นอนลงไปหัวไม่ต้องยกยกขาขึ้นมาสองข้างสูงๆค้างไว้นิ่งๆค้างไว้นิ่งๆเอาสามสิบวิก่อน เอาลองดูไหวหรือเปล่า แข็งๆวะ ลองดูก่อนอย่าเพิ่งยกหัวอย่าเพิ่งยากเอาง่ายๆก่อน หายใจเข้าออกยาวๆ เป็นไงง่ายไหม
ง่าย
เล่นให้เด็กดู ขาตรงดิ สิบห้าวิ เลเวลที่หนึ่งเลเวลที่หนึ่ง ฝืนๆไว้ ผมว่าน่าจะได้ ไม่น่าจะเกินความสามารถ โอเคนะเพิ่มความยากด้วยการยกคางชิดอกขึ้นมา นิ่งๆนะครับขยับขาลงยี่สิบครั้งลงหายใจเข้าแตะแล้วขึ้นมาเลยหนึ่ง ปึ๊บแตะ สองป่ะ สามช้าๆสี่ ห้าหายใจเข้าหายใจออกหกไปเรื่อยๆ เจ็ดน่าจะยาว แปดไป นั่งรอ เก้ามา สิบ สิบเอ็ดยังไง สิบสอง สิบสาม สิบสี่สำหรับสายแข็ง สิบห้าจะได้รู้ว่าแตะแค่ไหน สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอาหายใจ ยากหรือง่าย
ก็ มันก็ฝืนๆแต่มันก็ยังไปได้อีกอะ
โอเคแสดงว่าไม่ยากมากเพราะว่าปกติคุณเล่นคุณต้องถือน้ำหนัก
อ่า
อันนี้เจ็บข้อมือไม่ต้องถืออะไร
มันก็เลยง่าย
เพราะฉะนั้นพักแป๊บเดียว เอามือจับท้ายทอย โอเคคราวนี้ยกขาสูงๆสองข้างลอยขึ้นมา ยกหัวขึ้นมาคางชิดอกโอเคนะเหยียบขามาต่ำลงหน่อยเกือบถึงเบาะเกือบถึงเบาะ ค้างไว้นะ แล้วยกขาขึ้นทีละข้างมา มาสุดๆแล้ววางลงที่เดิม เปลี่ยนไปห้ามแตะห้ามแตะอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง วางที่เดิม ยกวางที่เดิม มาช้าๆเอาไปหนึ่งนาทีเอาลองดูสิ อะไรอ่ะ ไหนบอกง่าย
อันนี้มันยากนะ
ช้าๆทีละข้างแยกประสาทนิดนึงซ้ายขวา ปึ๊บ คุณได้สิบห้าวิอาหายใจ เห็นไหมเพราะว่า
มันยากมากเลยอ่ะ
เวลาขาเก่งมันไม่ได้ไม่ได้พักไง
เออ
ได้ยกเกร็งท้องล่างแล้วยกหัวด้วยเกร็งท้องบนด้วยไง
เออ
ก็เลยบอกค่อยๆไปทีละขั้น
เดี๋ยวก่อนขอทำใจก่อน
เอาทีละสิบห้าวิไปอ่ะ
ไม่แมวผมว่าท่าเมื่อกี้ผมพอได้นาที
อ่ะพอได้อ่ะทำใจทำใจ
ขอทำใจก่อน ลงสติได้
อ่ะฮะทำใจก่อนนะ มันเกร็งเวลาเล่นท้องมันจะใช้หลังด้วยยิ่งขาต่ำๆมันก็จะเกร็งไปหมดแกนกลาง ไหวนะ อ่ะไปไม่ต้องพักนานระดับนี้ไป ไหวอยู่แล้วไป ลองดูเล่นให้เด็กเล่นให้เด็กมาดูมีเด็กไหม
พี่ว่าไงผมก็ว่าไง
จัดไป
จัดไป
เริ่มขาตรง สวยๆนิ่งๆไป อ่า ลองดูเดี๋ยวผมจะบอกว่าได้เท่าไหร่อ่ะคุณลองฝืนดู เก่งท้องไว้ขึ้นมาคางชิดอก ดีอ่าดีขาไม่ต้องแตะ นะครับลองดู ท่าง่ายๆที่เสียชีวิตมาหลายคน หายใจเข้าออกยาวๆน่าจะรอด มันจะเกินความสามารถแค่ไหนเชียว แพลงสองนาทีสามเซตก็ทำมาแล้ว ยังไง ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดี ห้าสิบวิโอ้โหนิดเดียวเองอะ
แค่นี้แหละ
คุณได้ห้าสิบวิเอาพักพักเดี๋ยวเริ่มวนใหม่ เดี๋ยวเริ่มวนท่าแรกใหม่พักก่อนพักก่อน ต้องกินน้ำไหม
พี่ผมรู้สึกตัวผมตึงมากเลยผมต้องทำไงกับมันดี
ตัวตึงก็ต้องยืดบ่อยๆต้องยืดแบบ
ผมควรไปเล่นอะไรกับมันดี
passive ก็คือมีคนกระทำก็คือมีคนผลักมีคนดึง
งั้นผมไปที่ที่มันมีคนแบบยืดให้ไหมดีกว่าไหม ใช่ปะ
ก็ต้องเป็น one for one
หรอ
ถ้าเป็นคลาสก็จะยากยืดให้ก็ได้
หรอพี่ยืดได้เหรอ
ยืดได้ ถ้าเป็นคลาสเขาก็เขาจะไม่มายืดให้เราขนาดนั้นเราต้อง ต้องมีคนสองคนยืดได้อยากอยากยืดตรงไหนก็บอกได้
รู้สึกมันตึงทั้งตัวเลยอะ
ยืดได้ไม่ไม่อยาก
แขนก็ตึงแบบตัวมันตึงแล้วมันจะบาดเจ็บง่ายใช่ปะ
ยืดได้ ก็ช่วงแรกก็จะเจ็บหน่อย ยืดเองนะมันก็จะเจ็บแล้วมันก็หายแล้วก็ยืดใหม่ มันยืดตอน เส้นมันแข็งอะ เล่นเสร็จแล้วก็กลับอะไรเงี้ยยืดนิดนึงไงยืดเท่าที่ได้ไงแต่คุณเป็นตัวแข็งอยู่แล้วอะ
อืม
ผู้ชายบางคนจับแขนไม่ได้นะ
เพราะมันแข็งอะนะ
ตึงตึง
เหรอ
ใช่
เออแข็งมาก
อ่ะนอนหงายมาเดี๋ยวพายืดเดี๋ยวพายืด เอาลองดูง่ายๆก่อน วันนี้กินน้ำสองขวดเลยเหรอ
ไม่พี่ปกติผมกินคนใหญ่ไง ระบมเลยเนี่ยเล่นทอง
ระบบนี้ยังไม่เล่นทองข้างเลยเนี่ย เอาอีกสักรอบหนึ่งมา น่าจะรอด นอนโอ้โห ไม่ต้องเหยียบต่ำเหยียบขึ้นไปสูงๆ อ่ะหายใจเดี๋ยวเอาง่ายๆก่อนไม่ต้องยกหัวนะมือจับท้ายทอยไว้เตะขาขึ้นลงแต่เบาะยี่สิบไป ช้าๆไม่หลบมาดิทำไม ไป หนึ่งขาตรงเบาๆเบาๆสองลงแต่นิดเดียวเอ๊บสามค่อยๆสี่แตะแล้วก็ขึ้นเลยสูงๆห้า หกวอร์มๆก่อน เจ็ด แปดลงหายใจเข้าขึ้นออกเก้ามา สิบคุณน่าจะไหว สิบเอ็ด สิบสองลองดูซิมา สิบสามไป สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดยังไงดี สิบเก้า ยี่สิบโอ้มีอาการว่ะ
มาลุยพี่ให้ทำอะไรต่อ
ยกขาค้าง ยกหัวชิดคางเตะขาสลับซ้ายขวา ให้วางข้างล่างต่ำๆอ่าไป เอายี่สิบไปเดี๋ยวนับให้สอง สามยี่สิบไป สี่เป็นไงถึงไหม ห้ามันจะไม่ไหวเชียวเหรอ หก ลองดูเป็นยังไง เจ็ด ไอ ซี ยู ไหม แปดหน้าคุณแดงอะนะ เก้า สิบไส้ขาดไหมไส้ขาดไหม สิบเอ็ดพักก่อนได้นะ สิบสอง โอเคพอไม่ต้องเล่นแล้วแค่นี้แหละ โอ้โหฝืนเต็มที่เลย
หน้าแดงเลยเหรอ
หน้าแดงเดี๋ยวเล่นท้องข้างกินน้ำก่อนนะ กินน้ำก่อน
หน้าแดง หน้าผมแดงเลย
เอามือเอามือวางข้างเดียวได้ไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ
มาข้างเดียว
อย่างเงี้ยวางเงี้ยอย่างเงี้ยได้ไหมอย่างเงี้ย
อย่าเลย
อ่ะอยากก็ไม่เอา เดี๋ยวเล่นเครื่องดีกว่า